และในวันนี้ช่อง Whisper of the Atma จะมาสปอยเรื่อง สว่างจ้า สว่างวาบ เข้าใจกันไปข้าง ตื่นรู้แบบชาวแสง hardcore กับมิมี่ ที่ช่องคุณมิมี่ไลเลิฟลี่ คุณมิมี่ไลเลิฟลี่ได้พูดถึงการยกระดับความถี่ ยกระดับจิตใต้สำนึกที่ต้องใช้เวลาและการคลายพลังงานลบ และได้พูดถึงทุกคนที่โดน Implant หรือ เอ ไอ รวมถึงการมีอยู่ของ Being ต่างดาวที่ปะปนอยู่กับมนุษย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประชากร ห้าพัน ล้าน Being ที่อยู่ใต้โลกปะปนอยู่กับมนุษย์ ที่มนุษย์มองไม่เห็นแต่มีจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ในป่ามหาสมุทร บนท้องฟ้า หรือเดินสวนกันขวักไขว่อยู่ตามเพจยานบิน คุณมิมี่พูดถึงศาสนาที่โดนบิดเบือน ศาสดาเกิดก่อนศาสนา ไม่มีใครออกจากโลกนี้ได้ และได้พูดถึง Being ฝ่ายมืดที่เลี้ยงมนุษย์ไว้ ที่มนุษย์กราบไหว้บูชาและส่งพลังงานบวก ส่งพลังงานลบไปให้ การที่จะออกโลกนี้ได้ ต้องให้ฝ่ายมืดเท่านั้นที่เป็นคนเอาออกให้ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องเอ็นดู หรืออยากให้ใครออกไปได้ และคุณมิมี่ได้พูดถึงประเด็นหนึ่งที่พูดว่านักบวชทุกศาสนาที่มีฌานสัมผัสถึงนรกสวรรค์ได้ แต่ยังคงติดอยู่กับโลกมนุษย์นี้ พร้อมดึงมนุษย์คนอื่นให้ติดกับโลกนี้ ซึ่งคุณมิมี่บอกว่าไม่มีใครออกจากแมทริกซ์นี้ได้ พวกเขาได้ทำตามคัมภีร์ของฝ่ายมืดที่เขียนไว้ โดยลืมว่า เอ ไอ หรือ Implant ทำให้ลืม และพูดถึงดาวนิบิรุที่ฉายโฮโลแกรมจากแอตมาเรา และฝ่ายมืดก็ตั้งกฎเองว่าใครจะลงนรกหรือสวรรค์ และความหนักหนาสาหัสของ Implant ไม่เท่ากันที่เกิดซ้ำหลายๆชาติที่โดนดูดพลังงานบวกพลังงานลบ ตอบแทนด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ และต่อมาคุณมิมี่ได้พูดถึงกรรมของการกระทำ และกรรมที่เขียนโปรแกรมโดยฝ่ายมืด และได้พูดถึงความเชื่อเป็นการเชื่อมโยงของการตื่นรู้ ของต้นสายปลายเหตุของการรู้เรื่องนรกสวรรค์ การที่จะออกแมทริกซ์นี้ที่ตรงกันข้ามกับจักรวาลที่มนุษย์ต่างดาวเขียนว่าความถี่ต่ำได้ไปสวรรค์ ตามคนที่หลายๆคนตายไปแล้วฟื้นมาแล้วเล่าเรื่องนรกสวรรค์ การเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นต้น รวมทั้งผีที่หิวโหยที่มีแค่ประเทศไทย แต่ต่างประเทศไม่มี รวมถึงการเขียนโปรแกรมผีแต่ละประเทศให้แตกต่างกัน และพูดถึงจิตใต้สำนึก สาม ดี สี่ ดี และ ห้า ดี ตามหลักวิทยาศาสตร์คือ สาม ดี คือมิติที่มนุษย์เราอาศัยอยู่ สี่ ดี คือมิติเทพเจ้า ส่วน ห้า ดี คือมิติที่ยกระดับสูงขึ้นแล้ว ซึ่ง สาม ดี ที่เราอยู่คือมิติของมนุษย์ที่เราจะไป ห้า ดี กัน ก็คือ ห้า ดี คือมิติจิตวิญญาณที่สูงขึ้นพร้อมอยู่ยุคศรีวิไล โดยไม่มีฝ่ายมืดนั่นเอง